สวัสดีครับ ผมกันนะครับจากนิสสันกันเองนะครับ วันนี้นะครับกันมีภารกิจนะครับไปส่งมอบรถให้คุณลูกค้านะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับกันจะพามาดูนะครับบรรยากาศนะครับการส่งมอบ ว่าเราเนี่ยส่งมอบทุกพื้นที่นะครับ ตอนนี้นะครับกันก็อยู่ที่นิสสันอเมริกานะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สามทุ่มนะครับก็กะล้อหมุนสักประมาณสามทุ่มสิบนาทีนะครับก็โอเคเดี๋ยวกันขออนุญาตเตรียมตัวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะพยายามถ่ายบรรยากาศเรื่อยๆให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะครับว่าการส่งมอบจากจังหวัดเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่ปั๊มน้ำมันปั๊มแรกเลยนะครับ จากจังหวัดปทุมธานี ก็เตรียมเติมให้ลูกค้านะครับ เต็มถังระยะทางไปบ้านลูกค้าประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะครับ ก็หนึ่งถังเนี่ยพอดีเลย ถึงบ้านลูกค้าพอดีเลยครับเจ็ดร้อยกิโล อ่านี่มาถึงปั๊มที่สองครับ ขออนุญาตพักแป๊บหนึ่ง นี่ก็เป็นเวลากี่โมงตีสี่ครึ่งนะครับ นี่ บรรยากาศนะครับขับมาครึ่งคืนแล้ว แต่ว่าขออนุญาตพาชมนะครับ ระหว่างทางเนาะกว่าจะไปถึงก็พาชมรถก่อนแล้วกัน ครับคันนี้แรปหลังคาดำเอ้ยคันนี้ทำสีหลังคาดำมานะครับ แล้วก็โลโก้เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สัญลักษณ์คำว่า Terra เนี่ยเราก็ไปพ่นสีให้นะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้แบบซิ่งซิ่งเท่ๆนะครับ มากับยาง all terrain นี่มือจับเราก็ทำสีให้นะครับ แล้วก็มีตัวครอบกันรอยให้ด้วยนะครับ ใส่มา ด้านหลังนี่เราก็ทำสีมาจนถึงสปอยเลอร์หลังเลยนะครับ ก็โลโก้ด้านหลังเนี่ย เราก็ทำสีคันนี้ทำสีทั้งคันเลยนะครับ ที่เป็นสีดำทั้งหมดเลย วี แอล สี่คูณสี่ นี่เราก็ทำสีมาให้นะครับ ตัวนี้พอใส่ล้อแม็กแล้วใส่ยางเนี่ยต้องบอกว่าหล่อเท่มากๆนะครับ ดูดุดันเพิ่มขึ้นอีกครับ เข้ากับสีเทานมแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือตัวสปอร์ตนะครับ นี่ล้อแม็กให้ดูกันชัดๆใกล้ๆครับ บี เอฟ Goodrich นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบ ขอบสิบแปดนะครับ มากับยาง All Terrain นี่ครับโลโก้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็น แบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เอาของ Nissan Pro โฟร์ เอ็กซ์ มาติดให้เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ ไฟหน้าแบบคอร์ส แอล อี ดี รมดำมาด้วยนะครับ ตัวสปอร์ต สวยมากๆนะครับ นี่ครับทำตัวนี้คือมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ทำสีตั้งแต่เสาขึ้นไปเลย จนถึงหลังคาข้างบนเลยนะครับ มือจับนะครับกับกันรอยมือ ด้านหลังก็ถ่ายดูว่าทำสีตั้งแต่หลังคามาเลยนะครับ ครีบฉลามก็เป็นสีดำนะ แล้วก็เป็นดำตัดแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ วี แอล สี่คูณสี่ นะครับ โลโก้หลังเราก็เปลี่ยนให้นะครับ คันนี้ก็ พร้อมส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ ต้องบอกว่า หล่อมากๆนะครับ อ่ะ มาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเบาะหนังแล้วก็คอนโซลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะตรงกลาง เอ้ย หน้าจอ เก้า นิ้วนะ ตรงกลาง แล้วก็เป็นหน้าจอหลังเนี่ย สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อันนี้คือ สิบเอ็ด นิ้วนะ โอเค ข้างหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับ อ่ะ ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูความสวยงามรอบๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนจะไปส่งมอบกัน นี่ก็เป็น ระหว่างทางนะครับ ก็ต้องบอกว่าวิวสวยมากๆนะครับ ได้มีโอกาสขี่เลาะเขานะครับ แล้วก็ริมทะเล ฟินจริงๆครับ จังหวะนี้ แล้วก็ ขี่ผ่านหาดด้วยครับ ก็ขออนุญาตเก็บภาพมาฝาก คุณลูกค้าทุกคนนะครับ บรรยากาศในการทำงานของเซลล์ นี่ครับ แล้วก็ถึงแล้วครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ กับเวลา เจ็ดโมงตรง โอ้โห ขับรถ ตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง ก็ส่งมอบลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูตลอดนะครับ